หมายถึงแกชอบเขาหรือเปล่า ตอบมาตามตรงอะไม่ต้องกลัวปู่หรือใครอะ
ปานไม่ได้รังเกียจเขาค่ะคุณปู่ แต่เรื่องชอบเรื่องรัก ปานยังไม่รู้สึกตรงนี้ค่ะ
คำว่าไม่รังเกียจเนี่ย หมายถึงพร้อม ที่จะชอบหรือรัก ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะไม่ชอบ และไม่รักด้วยค่ะ
ถ้าชอบ และรัก และถูกกีดขวาง เท่ากับ ถูกทำให้เหมือนเป็นคนพิกลพิการ อย่างนั้นใช่หรือเปล่า ตรงนี้ ไม่ต้องตอบก็ได้ ปู่เข้าใจ แม่ปีบ ถ้าแกต้องการคำขอโทษ จากพ่อ พ่อมีให้แก แม่ปีบ
ไม่ค่ะ ได้โปรดย่า ลูกลืมอดีตที่ผ่านมาจนหมดสิ้นแล้วค่ะ
แกไม่ลืมหรอก พ่อรู้ พ่อขอโทษแกแล้วกัน นะ
ในความเกลียดชังที่ยังลุกโชน ฉันจะ รักเธอเสมอ ในความบาดหมางที่เราได้พบเจอ จะหยุดไว้ด้วยรัก ฉันจะยัง
เฮ้ยนางอินศัตรูบุกไว้
เอออย่านะพี่สาย นั่นผัวหนู
เฮ้ย นี่ มึงเป็นผัวเป็นเมียกันตั้งแต่เมื่อไหร่นางอิน มึง
สวัสดีครับ
ไงไอ้หงวน วันนี้บุกมาถึงที่นี่ใช่ไหม
<laughs> คือว่า ท่านเจ้าคุณให้มาเรียนเชิญคุณทันพันธ์นะครับ
ถ้างั้น วันนี้ผมขอหยุดงานวันหนึ่งนะครับ
หมุนคุณไปไปนู่นแล้ว ไป ไป
เอ่อคุณพ่อครับ ถ้างั้นเห็นทีผมต้องหยุดด้วยอีกคนแล้วครับ
เออ หยุดหมดเนี่ย รวมพลข้างบน
ฉันควรเห็นใจเธอ หรือควรเกลียดเธอดี ปัทมา
พี่กับยายพุทธไปอยู่ที่ร้านนะแม่จำปาแม่ปีบ คุณพ่อตกลงกับนายทันพันยังไงไปบอกพี่ด้วย
แกจะได้ผัวเหลือขึ้นคานเหมือนพวกอาอาเป็นได้รู้กันวันนี้ล่ะแม่ปาน พี่ไปร้านนะแม่ปีก
ค่ะ อย่าไปไหนนะแม่ปาน เผื่อคุณปู่เรียกหา ค่ะ อ่ะ อย่าก่อเรื่องอะไรยายนา คุณปู่มีแขก นั่นแกร้องไห้เหรอ ทำไมล่ะ อ่ะ คุณอาปีบคะ ฮะ คุณพระช่วย
พี่นา หลงรักคุณทันพันธ์มานานแล้วค่ะ แต่คุณทันพันธ์เฉยๆคุณอาช่วยฉีกทิ้งด้วยนะคะ ปานไม่อยากให้ใครรู้
ความรัก ก่อให้เกิดเหตุสองประการ ถ้าไม่ลุกขึ้นมายื้อแย่ง ก็ต้องเสียสละ เจนาคงอยากจะแย่ง แต่ทำไม่ได้
ปานไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นค่ะ ปานนึกถึงอานุภาพของความรักมากกว่า อานุภาพของมันน่ะ แรงจนปานกลัว ถ้าไม่สร้าง ก็ทำลาย ปานสาบานว่าปานจะไม่รักใครมาก จะไม่รักอย่างบ้าคลั่ง รักก็รักนิดเดียว แล้วก็คงที่อยู่แบบนั้นอยู่ในอัตราที่เราสามารถควบคุมตัวเองได้เมื่อเราผิดหวัง เหมือนที่คุณอาปีบควบคุมตัวเองมาตลอด
แกรักพ่อทันพันธ์หรือเปล่า ที่แกตอบคุณปู่ว่าไม่รังเกียจ หมายความว่ายังไง
หมายถึง รักค่ะ แต่พยายามจะไม่มากค่ะ